กุ้ยช่ายปลูกในกระถางค่ะ นี่เห็นไหมคะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบสิบปีเลยค่ะ กุ้ยช่ายกระถางนี้นะคะ ปลูกหลายกระถางอยู่ค่ะ นี่อีกหนึ่งกระถางนะคะ ก็ปลูกประมาณเกือบสิบกระถางนะคะ ปลูกได้เป็นสิบสิบปีเลยค่ะ ปลูกครั้งเดียว เวลาเราตัดกินเนี่ย เราเหลือโคนต้นไว้ ประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ แล้วหน่อกุ้ยช่ายก็จะแตกออกมาใหม่ อันนี้เพิ่งตัดกินได้ห้าวันค่ะ เห็นไหม ตัดกินได้ห้าวันก็แตกยอดออกมาแล้วนะคะ เนี่ยเห็นโคนต้นไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่เหลือโคนต้นไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เขาก็จะแตกยอดออกมาตามโคนต้นค่ะ กุ้ยช่ายปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้มากกว่าสิบปี เก็บกินได้ตลอดชีวิต ถ้าเราดูแลดีๆนะคะรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยที่ใส่ก็คือปุ๋ยหมักจากเศษอาหารแล้วก็น้ำหมักปลาทะเลค่ะ แล้วก็กระถางนี้เป็นกระถางสีอิฐนะคะเนี่ย กระถางสีอิฐ กว้างหน้ากว้าง ประมาณแปดนิ้วค่ะ แล้วจะให้ดูกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ก็หน้ากว้างแปดนิ้วเหมือนกันนะคะ เนี่ย สูงไม่เกินหนึ่งฟุตนะคะ เนี่ยสูงก็ประมาณแปด แปดนิ้วเหมือนกันค่ะ นี่กระถางนี้ก็ ตัดกินแล้วนะคะ แล้วเขาโตขึ้นมา นี่ตัดกินได้ประมาณสองอาทิตย์ นะคะสองสัปดาห์เนี่ยเห็นไหม ปลูกกุ้ยช่ายในกระถางกันนะคะ เป็นการ ประหยัด เงินเราไม่ต้องไปซื้อผัดที่ตลาดทำขนมกุ้ยช่ายกินก็ได้ ผัดใส่ถั่วงอก ผัดใส่เต้าหู้นะคะ กุ้ยช่าย ปลูกง่าย ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้มากกว่าสิบปี ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิต ถ้าเราดูแลเขาดีๆ ใส่ใจเขานะคะ